สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศันศนีย์ ผลวิรัตน์ นักเรียนชั้นม.5/6 เลขที่ 11 โรงเรียนลาดยาววิทยาคม
Yeah, everybody. Where you see me come Suvarnabhumi Airport, yeah, me touchdown.
วันนี้ ดิฉันจะมาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอแม่วงก์ คือ แก่งเกาะใหญ่
Is ready, people ready for get on board?
ค่ะ
What? Pump up the music, the man. Pump up the music, Mr. Taxi Driver. Go on, the man. That's where me like, you know. Wow. Me like to come up on the street in Thailand, in the Bangkok, yeah.
ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปี ติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนะก็ดูสวยดี ชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ Thailand Land of Smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับ